สวัสดีครับ สบายดี Hello everyone มาพบกันอีกแล้วทุกคน <laughs> ตอนนี้เราเตรียมตัวจะไปเล่นน้ำ We're going swimming, right?
Swimming. How do you say? We going swimming.
เล่นน้ำ
เล่นน้ำ
ไปเล่นน้ำ
ไปเล่นน้ำ
ตอนนี้เราอยู่ตรงนู้น แต่ติดริมน้ำเลยเนาะแต่เราต้องเปลี่ยนห้องเราก็เลยมาได้บ้านหลังน้อยๆอยู่ตรงนี้ ไปทุกคน เดี๋ยวเดินไปตรงแม่น้ำตรงนู้นเนาะเราไปเล่นน้ำกัน ดูสภาพบรรยากาศที่พัก ผมก็จะพยายามแพนกล้องช้าๆ ให้ดูนิ่มนวลแต่บางทีผมก็รู้ตัวนะ ว่าผมอะแพนกล้องเร็วแล้วก็ทำให้ผู้ชมคลิปเวียนหัว <laughs> จะพยายามถ่ายให้ดีที่สุดแล้วครับ เดี๋ยวจะหลอกเพื่อนว่ามีจระเข้เนาะเฮ้ย There's crocodile in here, eh? Crocodile in the water.
Yeah.
<laughs> Yeah. Oh. I'm easy, mate. Whatever. You want?
When we run out of the ones in the bag, then we come.
Yeah. I'll go this way.
रास्ता पे चलते चलते नहीं allowed है glass.
โอ้โหทุกคน บรรยากาศดีขนาด น้ำเป็นสีฟ้าเลย ตรงนี้จะเป็นทะเลเล็กๆ เป็นแบบเบย์เล็กๆเนาะแต่เราไม่เล่นตรงนี้แต่เราจะไปเล่นตรงแม่น้ำที่น้ำนิ่งๆ ดูดิทุกคน สวยไหม เมื่อคืนนี้เราเดินเข้าไปนู่นกัน นี่ มาถ่ายภาพบรรยากาศเมืองที่ผมเคยอยู่ตอนมาออสเตรเลียใหม่ๆเนาะปี 2001 นานแล้ว นี่เป็นน้ำที่เข้ามาเป็นแม่น้ำแบบทะเลอยู่ตรงนู้นทุกคน แล้วก็เป็นเหมือนแบบแม่น้ำเข้ามาแยกมาเส้นนี้นะเป็นปากอ่าว แต่แบบคือแบบเล่นน้ำสวยมากเนาะไม่มีอันตรายอะไรเลยตรงนี้ สมัยก่อนที่ผมมาออสเตรเลียใหม่ๆนะตรงนี้จะไม่มีทรายเลยทุกคน แต่ตอนนี้เหมือนทรายมันเข้ามาแล้วก็จะปิดปากอ่าว แต่เดี๋ยวเราตรงนี้คนเยอะ แล้วเราจะเดินอ้อมไปตรงนู้น เดินอ้อมไปนู้นเนาะ บางทีตอนถ้าผมถ่ายแล้วผมตวัดกล้องเร็วๆ ก็ผมขออภัยด้วยนะ เพราะว่าผมไม่อยากให้แบบติดเด็กหรือว่าติดคนที่เขาใส่ชุดว่ายน้ำอะไรเนาะเนี่ยเดี๋ยวเราจะเดินอ้อมไปทางนู้น ตรงที่คนไม่เยอะแล้วเราก็จะว่าย Hey boys, we'll go over there and then we'll swim across and we play in the sand.
What about this one?
Yeah, we can sit it over there.
And phones?
Yeah, easy. Yeah.
Is it like really deep when we cross or
No.
And then you can come and swim inside?
Yeah, we can run around there on the sand.
चल के
Do you know how to swim, eh?
No, he doesn't know.
Really?
Yeah.
Really?
Time to do all these things. They're playing video games.
ผมไม่รู้ว่าเขาพูดจริงหรือพูดไม่จริง แต่ว่า <laughs> เขาว่า <laughs> คนนี้ว่ายน้ำไม่เป็น แต่มันไม่ลึกหรอก
Cross from here.
Oh, bird. They have a ring it. Oh, look. Look. Octopus.
โอ้ octopus.
Yeah.
โอ้เห็นปลานี่ทุกคน
Yeah.
ปลาหมึก
Okay. I saw a small octopus.
มันเปลี่ยนสีแล้ว
Okay, see you.
There.
Okay, bye.
It changed the color. There, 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 see it?
Where about?
ไปแล้วปลาหมึก
But I think we just bite you.
ไปแล้วเห็นไหมครับ
Oh, look. Wow.
ไม่ใช่ปลาหมึกดิ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แมงกะพรุนเอ้ยไม่ใช่ <laughs> นึกชื่อไม่ออกทุกคนขออภัยด้วย
That's only one.
ปะเล่นน้ำกัน โอ้ย a lot of fish here ทุกคน ดูปลา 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 Hey, that could be a dinner.
<laughs>
<laughs>
Okay, let's go. I'm keen to swim, man.
Okay.
Getting hot, hot, hot.
โห ดูปลาทุกคนนะ
What can we
ปลา
This line here, eh? That's fighting?
No.
Something else, eh?
Yeah.
It's fat.
That's big. That's big a fish, hey.
Fighting something Yeah. The big fish is here, brother.
<laughs> เฮ้ย ตัวนี้ตัวใหญ่นะตัวนี้ตัวใหญ่ ผมพยายามซูมให้ดู ไหนแล้ว กล้องจับไม่เห็นละอ้าวไปไหนแล้วก็ไม่รู้ไป
Yeah, I mean, it might only be a couple of sessions a year, but
<laughs> เด็ก โอ้โห แม่น้ำนี้จะขึ้นไปเรื่อยๆ แบบนี้เนาะ ตอนผมมาอยู่ออสเตรเลียใหม่ๆ ก็ไม่มีอะไรหรอก นอกจากเล่นน้ำตกปลา วนเวียนอยู่แบบนี้เนาะ เตะบอล สมัยตอนเป็นเด็กอยู่เมืองนี้แบบโอ้โห สนุกมาก ไม่ต้องมีความรับผิดชอบเยอะ เล่นอย่างเดียวเลย ไปทุกคน เดี๋ยวเราจะว่ายน้ำไปฝั่งนู้นกันเลย
นิ่งอยู่นิ่งอยู่
โอ้ย Ganesh,
Yeah.
I can touch you, bro.
Oh, I can zoom in right on you. चलिसक्यो।
ลงไปว่ายน้ำมารอบนึงแล้ว หอบขึ้น <laughs> อากาศดีมากครับทุกคน ผมนี่แบบว่า อยากให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้ได้มาแบบสัมผัสบรรยากาศแบบนี้จริง ๆ เลย เป็นอะไรที่แบบสดชื่นมากป่ะทุกคน เดี๋ยวเราต้องเดินไปตรงนู้นเนาะตรงน้ำตื้นๆ เพราะว่ามีคนหนึ่งเล่นน้ำไม่เป็น เมื่อกี้นี้ผมไปเล่นตรงนู้น มีคนหนึ่งเล่นน้ำไม่เป็น <laughs> ตอนนี้คือแบบว่ามาอยู่ตรงนี้แล้วผม enjoy มากเลย แต่สมัยตอนที่อยู่ที่เนี่ยมันได้เห็นทุกวันไงได้มาทุกวันเนาะเป็นแต่เบื่อแบบโอ้เบื่อมากเลยมาทางนี้ แต่ตอนนี้คือแบบมาแล้ว enjoy ขนาดบรรยากาศดี Hey bro, do really nice one. <laughs> ยุไอเด็กยกล้อ So when we get there,
Yeah.
everyone swim, right?
Everyone swim, yeah.
Yeah.
The little kid too swim.
Yeah. ผมบอกว่าเดี๋ยวไปถึงแล้วทุกคนต้องลง
He's 17 years old.
น้ำนะ
Not legal age to swim yet.
In Nambucca Heads, you have to swim at least once.
Yes. Will be a shame if he doesn't go in the water.
โอ้โห ถ้าใครกลัวผิวดำนี่คือออสเตรเลียนี่ต้องทา <laughs> ต้องทาครีมกันแดดเยอะนะร้อนอ่ะ Still alive, still alive. <laughs> Not rain. <laughs> ยังไม่มีใครจมน้ำยังไม่มีใครจมน้ำ
At 2.0 this side.
ไปทุกคนหลังจากที่เราว่ายน้ำเสร็จ เราก็หิวแล้วตอนนี้ เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันเนาะเนี่ย ตรงนี้ก็คือตอนที่เราเดินมา ตอนที่เราเดินมาเล่นน้ำเนาะตรงนี้โอ้รถเยอะขนาดวันนี้ รถเยอะรถเยอะ นี่ทุกคนตอนนี้เรากำลังขับรถไปหาอะไรกินเนาะแต่ขับรถแบบเลียบแม่น้ำไป แถวนี้คือเป็นเมืองที่ผมคุ้นเคยมาก เดี๋ยวจะพาไป โอ้ย First we go in here, I'll show you. To left, to left.
Hey, first open. Oh yeah, that's what you were saying, eh? Yeah, it's open now.
นี่
But we are not in a
ตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่
stay.
เล่นน้ำอีกที่หนึ่งดูแม่น้ำนู่น
Fuck, this is a good place too. We can swim here.
นี่ทุกคนตอนนี้เราก็ขี่รถเลียบแม่น้ำมันเรื่อยเนาะดูครับ สวยงามขนาด ตรงนี้จะเป็นข้างในนี้จะเป็นสนามกอล์ฟทุกคน โอ้เมื่อกี้นี้เราเล่นน้ำอยู่ตรงนู้น เป็นปากอ่าวเนาะตอนนี้แม่น้ำทะเลแบบเป็นแม่น้ำเข้ามาอย่างนี้ Are we gonna go in there? ไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างใน ไปดูว่าในนี้มีอะไรกินบ้าง นี่ตอนนี้เดี๋ยวเราจะกินเข้าไปกินหากินข้าวในนี้ ตรงนี้เป็นกอล์ฟคลับ ข้างในนู้นเป็นสนามกอล์ฟหมดเลย โห ดูบรรยากาศทุกคน สุดยอด ไปเข้าไปข้างในกันเลยครับ นี่ตอนนี้เราเข้ามาข้างในแล้วทุกคน ข้างในนู้นเป็นสนามกอล์ฟ ตรงนี้ก็จะเป็น แม่น้ำ แล้วก็เป็นคลับเฮาส์เนาะ มีเบียร์มีร้านอาหารเหมือนแบบว่าคลับเฮาส์สนามกอล์ฟ ดูทุกคนดูความสวยงามครับ สมัยผมเป็นเด็กๆผมมาเลาะตกปลาอยู่แถวนี้ประจำเลยเนาะ แต่ถ้าเป็นตอนกลางคืนอ่ะ จะได้ปลาดีมากเลยตอนกลางคืนเนาะ ส่วนมากจะมาตอนกลางคืนมานั่งอยู่ตรงนู้นใต้ต้นไม้ตกปลา สวยงามมากครับเมืองนี้ เหมือนกับผมเป็น คนหนึ่งที่ มีความโชคดีเนาะที่เกิดมาแล้วก็ได้มาสัมผัส ได้มา ใช้ชีวิตอยู่ กับบรรยากาศที่สวยงามแบบนี้ทุกคน ดีใจมากที่ผมได้มา ถ่ายบรรยากาศให้ ดูกันสักนิด ก็ยังดีเนาะ ตอนนี้เราก็ สั่งอาหาร ตอนที่ผม เป็นเด็ก ผมเคยมาสมัครงานอยู่ที่สนามกอล์ฟตรงนี้ด้วยทุกคน แต่ก็ไม่ได้เนาะ ตอนนั้นก็คือแบบว่า กำลังแบบ ค้นคว้าหาตัวเอง ก็สมัครไปทั่วไปหมด อยากทำงาน นู้นทำงานนี้เนาะ บรรยากาศดีมากครับทุกคน ไปเดี๋ยวเข้าไปข้างในกัน นี่ เดี๋ยวผมซูมให้ดูเนาะตรงที่ผมเล่นน้ำกันอยู่เมื่อกี้ ก็คือตรงนู้น นู้นโอ้นิ้วไปไหน โอ้ โทรศัพท์ผมก็ซูมดีขนาด ฝั่งนู้นเนาะไกลมาก อาจจะได้ยินเสียงลมหน่อยครับทุกคนลมแรงอยู่ ลมเริ่มมาแล้วไปเดี๋ยวกลับเข้าไปข้างในครับ โอ้ยไปไหนไปไหนก็ไม่พ้นเบียร์เนาะอย่างนี้
Shing me, shing me.
ชิมิ
Sing me.
<laughs> Okay. Oh, this is like the best out of the best. นั่งกินอาหารแบบวิวดีขนาด นี่ทุกคนอาหารที่เราสั่งมา เป็นปลาทอด ง่ายๆเนาะปลาทอดแล้วก็ fry โอ้โหกินกินกิน
กินกิน
กินกินกิน
กินกินกิน Eat.
เอ้ย you know. <laughs> How's it, bro?
It's good, bro.
Oh, how do you say yummy in your language?
Julum, eh? Good, it's a good, eh? It's good.
Good.
Yeah, it's good, man. Julum.
How do you say that?
Julum.
จุรุม
Julum.
อร่อย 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 ภาษาเขาก็คือจุรุม จุรุม
Oh, Gambir. Gambir means oh, too good.
Oh, okay. Another level, another level.
Gambir is
<laughs> This is
This is Gambir.
Come here. <laughs> ตัดภาพมาอีกทีหนึ่งครับ ตอนเย็นแล้วทุกคน เราก็จะไปนั่งเล่น ชายริมทะเลริมหาดริมแม่น้ำตรงนู้นเนาะตอนนี้จะ2 ทุ่มแล้วครับทุกคนยังไม่มืดเลย ตอนนี้ทุ่ม45 1 ทุ่ม 45ดูยังไม่มืดเลยครับ อยู่ระยองมืดตึ๊บไปแล้ว
Long tide, eh?
นี่ทุกคน คนก็ออกมาเดินออกกำลังกายกันเนาะ สวยงามขนาด คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับทุกคน มีแต่ภาพบรรยากาศสวยๆ ที่ผมพยายาม อยากให้ทุกคนได้เห็นเนาะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขครับ